เดี๋ยวแจ้งคุณพ่อคุณแม่เลยครับเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปก่อนตอนนี้ลูกค้าก็มาถ่ายรูปกันก่อนนะมาถึงแล้ว ลูกค้าแวะทานข้าวมาเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เดี๋ยวเชิญเข้าไปรับกาแฟโอวัลตินด้านในกันก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้เวลาลูกค้าห้องน้ำจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ รับเป็นกาแฟหรือโอวัลตินดีครับ
เอาเป็นโอวัลตินก็ได้ครับ
เป็นโอวัลตินเนาะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับ ตรงไหนว่างเลือกนั่งได้เลยนะครับนั่งแยกกันก็ได้ เดี๋ยวนั่งโต๊ะตรงกลางก็ได้ครับนั่งนั่งชุดตรงกลางก็ได้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมเซ็นเอกสาร กาแฟกี่แก้วโอวัลตินเอากาแฟหรือโอวัลตินดีครับ
กาแฟครับ
กาแฟ ตรงนี้โอวัลตินตรงนี้ กาแฟหนึ่งกับกาแฟสามโอวัลตินหนึ่ง
ยังว่ายัง เอากาแฟ
เป็นกาแฟ
เอาโอวัลตินจ้ะ
กับ สรุปรถตัวนี้เป็นโอวัลตินหนึ่งกาแฟสามโอเคครับ เดี๋ยวต่ายขอสักรูปหน่อยมุมนี้สวยมากเลยเดี๋ยวมองกล้องนิดนึงนะ โอเคครับหนึ่งครับหนึ่งสอง โอเค ยอมรับนะครับ ตัวแอป My Isuzu ก็คือในอนาคตถ้าเขายกเลิกพวกสมุดคู่มือรับประกันทุกอย่างข้อมูลจะถูกของลูกค้าจะถูกย้ายไปไว้ในแอปตัวนี้นะครับ ชื่อโปรไฟล์เอาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มาทางนี้เลยครับเชิญทางนี้เลยมา พาลูกค้าจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางนิดหนึ่งนะครับเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะส่วนมากแถบภาคอีสานก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเก้าดอกนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับส่วนห้าดอกจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับของคุณน้องปรวัตรก็แบ่งแบ่งใครไหว้ก็ได้ชุดหนึ่ง ให้คุณแม่ก็ได้ โอเคเดี๋ยวเชิญเลยครับเชิญเลยนะ ของคุณน้องปรวัตรฝั่งนี้นะครับของคุณแม่ฝั่งนู้นนะ ที่เหลือไม่มีธูปก็พนมมือไหว้เฉยๆก็ได้ครับ แล้วทีนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปรอที่รถนะครับเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็ไหว้ที่ตัวรถแล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็ออกได้เลย ลืมบอกคิดว่าจะแวะกินข้าวที่ลำปลายมาศแต่ถ้าลำปลายมาศจะมีก๋วยเตี๋ยวตรง ตรงโรงพักอะครับ ตรงต้นไทรอะ ตรงนั้นของผมจะแวะกินบ่อยอร่อยอยู่ เดี๋ยวรอที่รถนะครับ โอเค เดี๋ยวมายืนที่หน้ารถเลยนะครับ ยืน แยกซ้ายขวานะ เดี๋ยวของคุณแม่ยืนฝั่งนี้นะครับ แล้วก็สมาชิกอีกสัก สองท่านครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็มาส่วนอีกท่านหนึ่งก็มายืนฝั่งนี้ เดี๋ยว ลงมาด้านล่างนะครับ ให้มันเฉียงเฉียง ขอโทษนะครับ ขอโทษนะ เออ เออโอเค ของคุณแม่ขยับเข้ามาอีกนิดนึงครับ ตรงกลางขยับเข้ามาอีกนิดนึงครับ ออกมาข้างนิดนึงครับ โอเค ได้ยัง เดี๋ยวต่ายขออนุญาตตรงกลางเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงนะ อ่ะ โอเค ถูก ถูกใจละ ถูกใจคนถ่ายละ ทีนี้มองกล้องนะ โอเค มองกล้องครับ หนึ่ง สอง ครับ กดไลค์แบบนี้ครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง มองกล้องนะ เดี๋ยวต่ายขออนุญาตเซลฟี่ด้วยหนึ่งรูปนะครับ ขออนุญาตนะ มองกล้องนะครับ มองกล้องนะ ยังไม่เสร็จนะ ยังเหลือกล้องใหญ่อีกตัวหนึ่งนะ โอเค มองนี้ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง ครับ กดไลค์นะ หนึ่ง สอง โอเค หลังจากที่เราถ่ายรูปให้ลูกค้าเสร็จนะครับ อุปกรณ์พวก prop ต่างๆเนี่ย เราก็จะเอาไว้ให้ลูกค้าใช้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บทีหลัง ตอนนี้เราก็จะไปปริ้นรูปให้ลูกค้าพร้อมกับพวงมาลัยแค่นั้นเอง เอาใส่ที่รถเลยไหมครับ กุญแจจะอยู่ที่พานนะครับ กดปลดล็อกประตูได้เลย แล้วก็เปิดได้เลย อันนี้ดอกดาวเรืองนะครับ รวยๆเฮงๆนะ ครับ จะเชิญเอาไหว้ที่ตัวรถได้เลยครับ เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วนะครับ ที่เป็นพวงก็เอาแขนที่กระจกมองข้างไอ้กระจกตรงนี้เลยครับเนี่ย แล้วเป็นช่อก็วางไว้ด้านหน้าได้เลยครับ นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเอารูปออกนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายรบกวนจะขอพานคืน พวกเกียร์พวกอะไรได้ไหมครับ
อ่าตัวนี้เป็นถอยยังนะครับ
ใช่ครับถอยเวลาจะถอยก็คือต้องต้องทำแบบนี้แล้วก็ดันมาซ้ายสุดแล้วก็ขึ้นบน
ครับ ครับ
ครับส่วนเกียร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็ใช้เหมือนเดิม นะครับแล้วก็พวกเครื่องมือนะครับเวลาที่ลูกค้าจะใช้จะอยู่ฝั่งนี้นะ ครับ ต้องมันจะมีตัวสลักให้ดึงตรงนี้ครับเนี่ย ลูกค้าพอลูกค้าดึงเสร็จปุ๊บมันก็จะสามารถพับแบบนี้ได้ เนี่ยครับจะอยู่ตรงนี้
ครับ
จะไม่ได้อยู่ด้านหลังแล้วจะไม่ได้อยู่ไอ้ตรงนี้แล้วนะนะครับส่วนพวกนี้จะเป็นอุปกรณ์เดิมนะครับที่ถอดออก โอเคแล้วพวกกระจกไฟฟ้าอะไรได้ไหมครับ
นะครับ
พวกกระจกไฟฟ้า
ได้ปรับได้ครับ
ปรับได้อยู่เนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ตัวฝาถังน้ำมันนะครับจะอยู่
ตรง
ด้านล่าง
ด้านล่าง
ใช่ครับ
ครับครับ
อยู่ติดกับตัวเปิดฝากระโปรงน้ำมันเติมดีเซลนะครับแล้วก็อย่าลืมนะเอารถเข้าเช็คหกเดือนหมื่นกิโล
ครับ
นะครับแล้วก็เข้าได้ทุกศูนย์เลยที่เป็นศูนย์อีซูซุ ครับ พวกบลูทูธ ดูนิดหนึ่งไหมครับ
ก็ได้ได้ครับ
ตัวเชื่อมต่อบลูทูธ อันนี้เกียร์
นี่หัวอยากโอเคได้
หกเกียร์ครับผมเดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจตำแหน่ง on นิดนึงแต่ยังไม่ต้องสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวคุณน้องปรวัตรเปิดบลูทูธของที่เครื่องเครื่องตัวเองด้วยนะแต่ว่าถ้าเป็นตระกูล Android อะครับ
ครับ
ถ้าจะให้ตัวสะท้อนหน้าจอหรือว่าจะใช้เหมือน Apple CarPlay อะครับ ที่เวลาเราใช้แผนที่แล้วมันขึ้นที่หน้าจอตัวใหญ่อะคือมันต้องเสียบสาย
ครับ อ๋อครับ
ครับแต่อันนี้ก็คือมันจะใช้ได้ที่บลูทูธเฉย เวลาเสียบสายเขาจะถามนะครับว่าเอาเป็นสะท้อนหน้าจอหรือว่า ตัว อ่าตัวเขาเรียกอะไรเนาะ Android Auto
ครับ
นะครับถ้า Android Auto มันก็จะจะสามารถดูแผนที่ดูอะไรได้เลย ตัวนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ตัวบลูทูธ เพิ่มอุปกรณ์ ตัวนั้นเปิดไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นรุ่นอะไรเอ่ย
วีโว่ครับตัวแรกครับ
vivo ตัวแรกใช่ไหมครับโอเค ดูจับคู่ที่ฝั่งของโทรศัพท์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะจับให้ตรงนี้
ครับ
โอเค
คือครับเชื่อมนะครับ
เชื่อมแล้วโอเคเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ตัวพวกแอร์ได้เนาะพัดลมแอร์นะครับตอนเปิดพัดลมแอร์ให้ดูตัวน้ำยาแอร์ตัวนี้ด้วย
ครับ
นะครับเนี่ย ก็น้ำยาแอร์ต้องขึ้นสีฟ้านะไอ้ไม่สีฟ้าสีสี
ครับ
สี ขาวๆอ่ะครับ เปิดพัดลมเปิดน้ำยาแล้วก็ปรับทิศทางนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ โอเคก็เรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณนะครับ สวยมากเลยนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ให้คุณพ่อนะครับ ขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นเจิมนะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ขยับนิดนึง โอ้หล่อมากเลย ตอนแรกลูกค้าเข้าใจว่ามันอาจจะเตี้ยนิดนึงนะครับ โหลดหน้าหนึ่งหลังสาม แต่พอมาเจอนี่ไม่นั่นเลย นิ่มนิ่มไหมครับ นิ่มดี นิ่มดี
เจอกับฟอร์ดละ
เป็นไงครับ ขับง่าย
เพราะว่าผมเคยเคยขับฟอร์ดมาแล้ว
อ๋อหกหกเกียร์เหมือนกัน โอเคครับ
ตัวนี้พวกโตโยต้าพวกแกกับเป็นนี่
นี่มันมีตัวนึงที่ ที่แกถอยมันที่มัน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 จะอยู่ตรงไป
อ๋อ
อีกอย่างนึง
ครับ
อ๋อตัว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 นั้นมันต้องกดลงเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เขา
แต่ครับ
ไอ้นี่ถ้าถ้าถ้าแบตมันเบิดมันจะเตือนแบตหมดหรือว่าบางทีมันก็ กดว่าเขาเจ้าถอดถอดอันนี้ออก ถอดกุญแจมันออกแล้วเจ้าก็ หายังมางัด
อันนี้แนะนำการใช้รถนะเพราะว่า
งัดออกมันจะมี
คันรถเก๋งที่ขับมานะครับ สีขาวจอดอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ไปซื้อทานไปออดเทีย
ของคุณน้องประวัติเนี่ยก็จะ
ร้านคอมพิวเตอร์
ยกให้คุณพ่อไปเลย
ร้านคอมพิวเตอร์มันจะทานมัน
เพราะฉะนั้นก็แนะนำการใช้นิดนึง
ถามไปออสเขาจะเปลี่ยนให้ คือของมัน ตลาดใกล้ๆ
อ่า รับมอบกุญแจได้รถใหม่แล้ว คุณพ่อก็ได้รถใหม่ <laughs> ลูกก็ได้รถใหม่
<laughs>
คุณพ่อก็ได้รถใหม่อ่าวันนี้ได้รถใหม่สองคัน
ไปโดนไม้ทุกคันอยู่นะ
ต่อตัวนั้นให้เขาไป
ครับ ดีแล้วครับได้รถใหม่ โอเค เรียบร้อยรวยๆเฮงๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวสิมาอุดหนุนไม่หรอกละ
ได้ครับยินดีครับ ยินดีครับ
จ้า
สองร้อยกิโลไม่ไกลเดี๋ยวไต่ไปหาก็ได้
จ้าบ่ไกลหรอกจ้า
ครับ ได้ครับผม งวดที่จะถึงนี่แหละ ใครนั่งหน้าเอ่ย
แล้วเนี่ย
นะนี่นั่งเลยนะครับ เดี๋ยวไต่ปิดประตูให้นะครับ ขออนุญาตนะ อย่าลืมคาดเข็มขัดนะครับ อย่าลืมนะ โอเค เรียบร้อย ลูกค้าจะไปไอ้นี่ก็เดินวนรอบรถอยู่นั่นแหละ โอ้ยังรอเลย ขอบคุณนะครับ ไปแล้ว โอ้เป็น Honda เป็น Honda คันนี้ให้คุณพ่อไป ขอบคุณนะครับ โอ้แต่งอย่างเท่คุณพ่อได้ได้ซิตี้อย่างเท่เลย